สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ช่องนะโมพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับช่องนะโมพระเครื่องนะครับนะ วันนี้ก็ได้จัดนะครับหลวงปู่ศิลานะครับนะ มา เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับนะในวันหยุดพักผ่อนของพี่พี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับวันนี้นะอ่ะ ชมกันแบบเพลินๆนะครับนะวันนี้คลายเครียดนะครับนะ ก็เดี๋ยวยังไงมีอะไรเด็ดๆกันมาบ้างนะ เดี๋ยวมาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับนะชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับเดิมทีผมจะเก็บไว้เองนะครับนะเพราะเหลืออย่างละแค่ประมาณองค์สององค์นะครับนะแต่ก็ มี เอฟ ซี นะครับมาแบ่งปันกันทุกวันนะครับนะ ก็ไหนๆก็ไหนๆก็เลยเอามาลงแบ่งปันอีกสักรอบนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมนะก่อนจะรับชมพระสวยๆนะครับนะ จะขอ กำลังใจนะครับจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะ จะได้ช่วยเปิดการมองเห็นให้ช่องนะโมพระเครื่องกันด้วยนะครับพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ทาง YouTube ก็ เปิดการมองเห็น ให้ช่องนะโมพระเครื่องได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับนะ สำหรับช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมนะฮะนะ นี่เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ กรณี add ไลน์ไม่ติดหรือ add ไลน์ไม่เข้านะครับนะ นี่เลยนะครับ เข้าไลน์นะครับนะแล้วก็เข้าไปตรงที่มีบาร์โค้ดนะครับนะแล้วก็เอามาสแกนนะครับนะยิงบาร์โค้ดตรงนี้เลย จะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาชมพระนะครับนะสวยๆนะครับคลายเครียดนะครับนะวันนี้นะ อ่ะ รายการแรกนะครับนะ รายการแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ซูมเลยดีกว่านะครับนะ เป็นรุ่นพันพันล้านนะครับ นี่เนื้อดำแบบนี้เลยนะครับนะ เนื้อนี้เหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับสีดำนะครับมีองค์เดียวนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ก็ผมถึงบอกเลยผมจะเก็บไว้เองนะครับนะ มีเท่านี้แหละเอามาลงให้โชว์เลยนะครับนะอ่ะ นี่นะครับ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ขออนุญาตข้ามมาอีกฝั่งเลยนะครับนะ นี่ก็เป็นรุ่นพันพันล้านอีกหนึ่งองค์นะครับนะพอดีมี เอฟ ซี ถามเข้ามาได้แหละนะก็เลยเอามาลงให้ให้ชมในในไลฟ์เลยแล้วกันนะครับนะ เนื้อนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่สององค์นะครับนะ หรืออยู่สององค์นะครับหมายเลขนี้เลยนะครับนะ นี่ นี่นะครับแคปรูปนะครับกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ ยังไงภาพเสียงคมชัดหรือไม่ชัดยังไงนะครับนะ อ่า เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์เข้ามาแจ้งแจ้งทางไลน์มาได้นะครับนะยังไงยังไงช่วย ช่วย ติชมมาด้วยนะครับนะภาพเสียงคมชัดดีกว่าเก่าไหมครับพอดีผมเปลี่ยนกล้องใหม่นะครับนะให้มีความคมชัดขึ้นนะครับนะ องค์นี้แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ รู้สึกจะเหลือแค่สององค์นะครับเนื้อนี้อีกองค์หนึ่งผมเอาใส่ตลับไว้นะ นี่เอาใส่ตลับจิวเวลรี่มาฮะสวยๆเลย นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ จะเป็น เหรียญเลื่อนหยดเอ่อเหรียญเลื่อนพัดยศนะครับนะ เป็นเหรียญเลื่อนพัดยศนะครับหน้ากากทองนะครับ อ่านี่เลยนะครับ หมายเลขนะครับนะเดี๋ยว หมายเลขหนึ่งสองห้านะครับ อ่านี่เลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะกล่องไม่รู้อยู่ไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ พอดีรุ่นนี้นานๆจะได้มานะครับนะ กล่องลักษณะแบบนี้นะครับนะนี่เลยนะครับ องค์นี้แบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะ อ่านี่เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นพระชุดนะครับนะ พระชุดกล่องใหญ่นะครับมีอยู่กล่องเดียวนะครับนะ อันนี้ผมจำหมายเลขไม่ได้แล้วเนี่ย นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูทีละองค์นะครับนะนี่เลยองค์นี้เป็นหน้ากากนาคนะครับ องค์นี้เป็น อันนี้เป็นนวะลงยาแดงหน้ากากทองนะครับนะ หมายเลขนี้เลยนะครับนะสามองค์นี้จะเป็นหมายเลขเดียวกันทั้งหมดนะครับ นี่นะครับรุ่นอา ยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับเป็นกล่องน่าจะเป็นกล่องกรรมการนะครับนะชุดนี้นะ นี่เลยนะครับ คุ้มนะครับนะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับ อ่านี่เลยนะครับอันนี้เป็นหน้ากากนาคนะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้านะครับนะ เป็นหมายเลขเดียวกันทั้งสามองค์นะครับนะ อีกองค์หนึ่งนะครับนะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อผิวลุงลุงวิงวิงอ่ะคล้ายๆเอ่อ คล้ายๆพิงโกนะครับนะนี่ต่อโค้ดคมชัดมากนะครับองค์นี้สวยๆเลยนะครับนะ ชุดสามองค์นี้แบ่งปันที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะ ถ้าแยกองค์นี้ก็เฉลี่ยตกประมาณ สี่พัน กว่านะครับนะเอามาแบ่งปันมีอยู่กล่องเดียวนะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะอ่ะ ถัดมาเลยจะเป็น เหรียญนะครับ เหรียญพังพการนะครับนะ ซ้ายมือเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับนะอ่านี่เลยตามภาพเลยนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับนะ นี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับไม่ต้องตีกล้องเลยนะครับน่าจะอ่าคมชัดนะครับนะ คมชัดอยู่นะครับนะ เอาเหรียญละแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้เอาเหรียญละแปดร้อยบาทนะครับของหมดแล้วอ่ะนี่เลยนะครับถ้ารับเป็นคู่ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ถัดมานะครับ เป็นเหรียญนะครับนะ เนี่ยดูที่เนี่ยจะจำชื่อไม่ได้เลยนะครับนะเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับนะ องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ นี่เลยนะครับ มีองค์ใหม่ในซีลให้นะครับนะหรือ เอฟ ซี ต้องการองค์โชว์นี่ก็แจ้งมาได้เลยนะครับนะอ่า นี่นะครับ ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับชุดนี้นะครับนะอ่า หนึ่งพันบาทนะครับนะ ถัดมานะครับ จะเป็นรุ่นพันพันล้านลงยาแดงนะครับนะนี่เลย อันนี้ใส่ตลับจิวเวลรี่ไว้ให้เลยนะครับนะสวยๆเลย อ่านี่เลยนะครับ องค์นี้แบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมตลับจิวเวลรี่ไปเลยนะครับนะอ่ะจัดให้ไปเลยนะครับเพราะเขาใส่มาแบบนี้เลยอ่ะ จัดให้ไปนะครับ เป็นของกำนันนะครับนะปกติต้องบวกเพิ่มสามร้อยแต่องค์นี้ไม่ต้องนะครับนะเอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับนะแล้วก็พร้อมตลับนะครับพอดีว่าตลับแยกเรายังไม่มีขายนะครับยังไม่มีแบ่งให้ เอฟ ซี นะ พอดีว่าโอ้โหผมสั่งไปนานมากแล้วของยังไม่ได้เลยนะครับนะ นี่เลยนะครับอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเหรียญนะครับนะ เลื่อนหันข้างนะครับนะเนื้ออัลปาก้านะครับหมายเลขนี้เลย นี่ สภาพสวยๆคลิปเลยนะครับนะ อ่านี่เลยนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ถัดมานะครับ จะเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับนะ พอดีว่าเอาลงเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี ให้การตอบรับนะครับนะ นี่นะครับ นะนี่เลยเป็นเนื้อสีนี้คล้ายๆว่า จะเรียกสีประหลอด จะว่าม่วงก็ไม่ใช่นะครับนะ เป็นคล้ายๆนวะประหลอดนะครับนะ ออกดำๆเนี่ยนะฮะเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเอาดูในคลิปเป็นหลักแล้วกันนะครับนะ ไม่ใช่อมม่วงนะครับคล้ายๆสี เรียกว่าสีอะไรเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับนะ อีกองค์หนึ่งจะเป็นนะครับนะ ผิวรุ้งอมเขียวนะครับนะ นี่ผิวรุ้งวิ้งวิ้งเลยนะครับ เป็นรุ่นเหนือดวงทั้งคู่นะครับนะเห็นไหมเทียบให้ดูนะครับนะ อ่าเรียกง่ายๆแล้วกันซ้ายมือบอกว่าสีดำแล้วกันนะครับนะอ่าจะองค์สีดำนะครับนวะออกจะว่าดำก็ไม่ดำนะคล้ายๆเงินนะ เงินดำๆอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ นี่ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะทั้งคู่เลยนะครับนะสวยๆเลยเห็นไหมคัดลุงวิ่งวิ่งมาให้เลยนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับนะ เอาลงเมื่อวานนะครับนะ เอฟ ซี ปิดไปแล้วนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับนะ อันนี้เป็นรุ่นนะครับพระสมเด็จสำเร็จศิลาแรงนะครับนะ นี่คัดองค์สีสวยนะครับนะตัวหนังสือคมๆมาให้เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ อีกองค์นะครับ อ่านี่เลยนะครับ นี่ตัวหนังสือคมๆเลยนะครับนะ อ่าองค์นี้ไม่ซูมนะครับนะอ่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ องค์ละแปดร้อยบาทนะครับคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับนะสวยๆกิ๊บเลยนะครับ ถัดมานะครับ แถวนี้นะครับนะ จัดหน้ากากเงินมาให้ทั้งแถวเลยนะครับนะ ซ้ายมือนะครับซ้ายมือสุดนะครับนะรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับนะ นวะหน้ากากเงินนะครับดูนะครับลุงผิววิงวิงเลยนะครับนะ นี่ดูหมายเลขนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ต้องเอียงดูแบบนี้นะครับจะเป็นเส้นสายฝนนะครับวิ่งทะแยงขึ้นไปเลยนะครับนะอ่า นี่นะครับเวลาเราพลิกมุมเหลี่ยมจะเห็นอมเขียวอมม่วงชัดเจนนะครับนะถ้ามองตรงๆนะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมดานะครับดูด้วยนะครับยังไงดูในคลิปเป็นหลักนะเห็นไหม นี่นะครับองค์นี้สวยมากนะครับองค์จริงนะครับนะอ่า นี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหน้ากากเงินนะครับนะ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นรุ่นสาลิกาลิ้นทองหน้ากากเงินนะครับนะ เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ มันจะเป็นหมายเลขสองหลักนะครับนะห้าเจ็ดนะครับนะอ่านี่เลยนะครับโค้ดนะครับนะหมายเลขนะครับ หน้ากากเงินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นพญาพาลีนะครับเนื้อนวะ หน้ากากเงินนะครับนะอ่านี่เลยจัดชุดมาให้เลยนะครับสาย เอฟ ซี ที่ชอบหน้ากากเงินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเท่ากันนะครับนะอ่า นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับ จะ เป็น รุ่นดวงดีนะครับลงยาแดงนะครับนะ นี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ นี่คมชัดมากเลยนะครับนะ หน้ากากเงินนะครับนะ อ่านี่เลยนะครับผมจะเอียงให้ดูนะครับนะบางมุมก็จะออกสี แดงเข้มนะครับนะแต่พอสะท้อนแสงนี่ก็ออกสีแดงแบบสว่างแบบนี้นะครับนะ นี่เลยนะครับดูในคลิปเป็นหลักเลยนะครับนะด้านหลังนะครับ หมายเลขนี้เลยนะครับนะอ่า องค์นี้แบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดมาเลยนะครับนะ จะเป็น รุ่นไหว้ครูปีหกสี่นะครับหน้ากากทองนะครับนะ อ่านี่เลยนะครับ นี่อยู่ในเอ่อซีลแบบนี้เลยนะครับนะ หน้ากากทองนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น รุ่น สาลิกาลิ้นทองนะครับลงยาแดงนะครับนะขอบสีน้ำเงินหน้ากากทองนะครับ คือท็อปสุดของรุ่นเขาแล้วนะครับนะนี่เห็นไหมสีแดงสดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พุทธคุณนี่โดดเด่นทางด้านเมตตาค้าขายนะครับดูต่อโค้ดชัดเจนนะครับสองแปดสองนะครับนะ อ่านี่เลยนะครับ องค์นี้เอา เอาแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับนะน่าจะเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับสีแดงนะครับนะเอาแบ่งปัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับนะอ่า ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นสมปรารถนานะครับนะ สมปรารถนานะครับหน้ากากทองนะครับนะขอบทองนะครับ นี่หน้ากากทองขอบทองนะครับเนื้อนวะนะครับ พร้อมตลับจิวเวลรี่เลยนะครับนะ องค์นี้เอาแบ่งปันที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะรวมตลับจิวเวลรี่คือตลับจิวเวลรี่นี่เหมือนกำนันให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับนะปกติต้องบวกเพิ่มอีกสามร้อยบาทนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ ดูหมายเลขนะครับหมายเลขอะไรหนึ่งหนึ่งสามนะครับนะ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่นนะครับ องค์นี้เขาเรียกรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับนะ นี่กล่องแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับผมได้มาประมาณสักสองสามเหรียญเองนะครับนะ เป็นลงยาแดงหน้ากากทองนะครับลงเอ้ยโทษทีลงยาสีน้ำเงินหน้ากากทองนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นผมจำชื่อไม่ได้และด้านหลังนะ นี่นะครับ อ่านี่เลยนะครับ เป็นองคตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่หน้ากากทองนะครับนะเอาแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับนะ สีนี้มีอยู่เหรียญเดียวนะครับอ่า ถัดมานะครับจะเป็นเหรียญนะครับเหนือดวงนะครับ เป็นเหรียญเหนือดวงหน้ากากทองนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพกิ๊บๆเลยนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เอาลงนะครับนะ เอฟ ซี ถามเข้ามาแต่จะเอาแบบพร้อมตลับนะครับพอดีตลับไม่มีเลยนะครับนะ เนี่ยที่ถามกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี อยากใส่ตลับนะครับพอดีว่าหมดเกลี้ยงเลยนะฮะนะ เป็นรุ่นดวงเศรษฐีนะครับเนื้อผงรุ่นดวงเศรษฐีนะครับนะนี่เลยนะครับ เห็นชัดไหมเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้งเนื้อสีขาวนะครับนะ แล้วก็เนื้อสีแดงนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับองค์ละแปดร้อยบาทคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับนะอ่าเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับนะ นี่จะเป็นเนื้อไม้นะครับนะ นี่นะครับออกสีน้ำตาลนะครับช็อกโกแลตนะ นี่เลยนะครับ องค์ละแปดร้อยบาทเช่นกันนะครับนะแล้วก็จะมีเนื้อสีขาวนะครับ เห็นไหมครับเนื้อสีขาวนะครับ คู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถสลับกันได้นะครับทุกองค์ที่ราคาแปดร้อยบาทนะครับนะจัดเป็นคู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ทั้งหมดเลยนะครับนะสามารถสลับกันได้ทั้งหมดนะครับสลับกับเหรียญก็ได้นะครับข้างบนนะครับนะอ่ะ ถัดมาเลยจะเป็นพระปิดตาอีกหนึ่งองค์นะครับนะปิดทองนะครับกรรมการนะครับนะเนื้อไม้เนื้อสีแดงแบบนี้เลยนะครับ พร้อมตลับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ อ่าเฉพาะพระเปล่าๆ หนึ่งพัน บาทพอดีใส่ตลับไว้ก็เป็นของกำนันให้ เอฟ ซี ไปเลยนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่น บารมีสิริจันโทนะครับนะ เนื้อทองแดงนะครับ อ่านี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเหลืออยู่องค์สุดท้ายเลยนะครับนะ นี่เอามาลงให้ เอฟ ซี ซะเลยนะครับเอาเอาแบ่งปันไปเบาๆนะครับนะ องค์ละแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับนะ นี่มีสองเนื้อนะครับ อีกเนื้อหนึ่งนะครับนะ เป็น นี่เลยสีทองแบบนี้เลยนะครับนะ องค์ละแปดร้อยบาทนะครับคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ เพราะของหมดแล้วด้วยนะครับเหลืออย่างละองค์นะครับนะอ่านี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ เป็น รุ่นนะครับเป็นรุ่นดวงดีนะครับนะ เป็นรุ่นดวงดีนะครับลงยาน้ำเงินนะครับนะ นี่เลยหมายเลขสองห้าแปดนะครับนี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มาขออนุญาตข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับ เป็น รุ่นดวงดีนะครับนวะหน้ากากทองนะครับนะ นี่คัดสวยคลิปมาให้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะครับนะ ถัดมานะครับนะ องค์สุดท้ายเลยนะครับนะ เนี่ย เทพเจ้าแห่งโชคลาภในตำนานเลยนะครับนะ รุ่นโชคเหนือเมฆนะครับนะ นี่เนื้อฝาบาทนะครับนะ เหลืออยู่แค่สององค์สุดท้ายแล้วนะครับนะเนื้อฝาบาทนะครับนะ นี่นะครับ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ นี่ใครที่อยากถูกหวยนะครับนะรุ่นนี้เลยนะครับนะ นี่โด่งดังมากนะครับรุ่นนี้ของหลวงพ่อนะครับหลวงปู่นะครับนะ ยังไง อี พี นี้นะครับผมนะ กราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับนะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับนะยังไงกราบนะครับนะขอความเมตตานะครับช่วยกดไลค์เพื่อช่วยเปิดการมองเห็นให้กับช่องนะโมพระเครื่องของเราด้วยนะครับนะยังไงต้องกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับ